สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ เมื่อวานก็ฝนตกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปตลาดตอนเช้ากันนะคะ โอ้โห แบบก็ตื่นเช้ามากนะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปกันแล้วนะจ๊ะ
นี่ค่ะบรรยากาศตลาดยามเช้าๆคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> ได้ดอกไม้ นี่เลยนี่เลย กำลังดูอยู่ว่าจะซื้ออะไรนะ นี่เลย กลับไปดูข้างนอกกันนะคะ มีตะกร้าด้วยน่ารักมาก บรรยากาศตลาดนะคะ ก็แบบว่า <laughs> เงียบๆนะคะ ก็ตามสถานการณ์โควิดเนาะ แล้วก็ได้ดอกไม้ ได้มะม่วงนะคะ แล้วก็ของที่อยู่บนรถนะนี่เลย ไปที่จอดรถกัน เงียบจริงๆเงียบจริงๆทุกคน <laughs> เงียบมาก ได้มะม่วงได้นี่นะคะ จะกลับบ้านแล้วล่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต รดน้ำต้นไม้ก่อนนะทุกคน ต้นไม้ต้นไม้ มีแต่ปืดปูดปูดตลอดเลย ไปจ่ายค่าน้ำแล้วนะ นี่เลย โอเค รดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ เพราะไม่อยู่อีกหลายวันรดเยอะๆเลย สวัสดียามเช้าๆนะคะ ไปตลาดก็เงียบเหงามากเลย สงสัยคนก็กลัวโควิดนะคะ ของก็ขายไม่ดีนะ ไม่มีอะไรเลย ไม่ค่อยมีอะไรขายเลย ต้นไม้ก็คืองามมาก เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเตรียมตัว แล้วก็รอดูดอกอันนี้อยู่นะทุกคนนะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวครูติ๋วขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย